พี่น้องครับผมมื้อนี้ ก้อยปลาตะเพียนครับผม เอาติดแลเอาติดเนื้อเลยพี่น้อง ปลาตะเพียนครับ ใส่ไข่มดใส่หางมดแดงใส่มดแดง มื้อนี้เมนู เด็ดครับผม สับดีๆเล็กน้อยแล้ว บ่ต้อง ปัดน้ำออกแล้วใส่ มดแดงพี่น้อง ก้อยปลาตะเพียนใส่มดแดงครับผมมื้อนี้ที่เด็ดเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ต้มปลาสูตรเด็ดครับ ใส่ มดแดงมื้อเนี่ย เดี๋ยวเสี่ยวใส่มดแดงแล้วจะเสี่ยวเอาไปใส่ก้อยนะครับ โอ้ยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับนี่ ปลานิลปลาตะเพียนครับต้ม เดี๋ยวนี้ผมเสี่ยวไปใส่ ก้อยมัน ก้อยปลาตะเพียนเนี่ยเอาไว้โอเค โอ้ยสุดยอดครับผมมามื้อนี้ต้มสุดยอดเลยต้ม ปลาตะเพียนปลานิลใส่ไข่ใส่มดแดงครับ พี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผมนิยมบ้านทุ่ง ก้อยปลาตะเพียนครับผมใส่ มดแดงเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ยอันนี้ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เอาใส่แล้วคนเลยเดี๋ยว ครับผมพริกใส่พริกใส่หัวหอมกระเทียมข่า ใบมะกรูดพี่น้อง อันนี้เนื้อปลาตะเพียนครับที่สับไปแล้วครับผมใส่ลงไป ก้อยปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ยมานี่ ขาดไม่ได้พี่เด็ดน้องพี่น้อง มดแดงครับผมจวดลงไปเลย นี่แหละเขาเรียกว่า น้ำจะหน่อยนึงพี่น้องน้ำจะหน่อยนึงจวดลงไป เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าผมใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วไป กินได้พี่น้องเด้อครับจวดจวดหอมๆ จวดนี่ลงไปโอเคพี่น้องครับผมไปกินกัน มาครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับผม ก้อยปลา ตะเพียนครับผมใส่ มดแดงครับมื้อนี้ สุดยอดเมนูเลยครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนี่ยครับผมครับเฮ็ดคลิปไปพี่น้องเบิ่งล่ะฝนตกแห้งขนาดเลยครับมันตอนเนี้ย กำลังนี่แหละครับผมพี่น้องคลิปไป ก้อยปลาตะเพียน ก้อยด้วยครับมื้อนี้ก้อยใส่ไข่มดแดงครับ ตอน เดี๋ยวติดตามชมนำกันครับผม ตรวจเลยพี่น้อง ก้อยปลาตะเพียนสุดยอด เดาเลยครับผม ผมครับ มีกุ้งนี่ ข้าวเหนียวยังนึ่งอยู่พี่น้องยังมาทันสุกครับผม ข้าวเหนียวยังมาทันสุก กิน มาครับพี่น้องครับโอ้ยอันนี้ต้ม ที่ผมต้มใส่ มดแดงอะครับพี่น้องปลานิลปลาตะเพียนครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย แบบ สุดยอดดี แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวครับ กินปักไง กรอบมวย ครับผม ก้อยปลาตะเพียนใส่มดแดงพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับ สะเดา กลมๆ เดี๋ยวก็มีครับ เดี๋ยวขอ กินต้ม ปลาตะเพียนแต่ มดแดงพี่น้อง มดแดง ยอดครับ ฝนตกหนักมากเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมนั่งฝนตกแรงมากเลยครับ วันนี้วันที่วันอังคารครับผม ฝนตก จังฝนเยอะครับพี่น้อง ลมแฮงแฮง ปลาแรดเนาะ โอ้ ปลาดองเนาะ ผมให้พี่น้องดู ปลาเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวบางนี่ โอ้ ฝนตกแฮงมากเลยพี่น้อง ครับผม กำลังนำมาเลยครับ โอ้ เต็มเลยเมื่อกี้ <laughs> ลูกโดด ก้อยปลาตะเพียน เขาเรียกว่าใส่ไข่ ใส่มดแดงอ่ะ ใส่มดแดง มดส้ม มดส้ม บ้านผมเรียกมดส้ม แซ่บมากเรา มันขม ขม <laughs> ขมมากเลยเนาะ บรรยากาศดีมากเลยมัน เรื่องที่ข้าง ปลาหุ่นล้ม ล้ม ล้ม นั่งกันล้ม อย่าล้ม ตกได้อย่าล้มพี่น้อง โอ้ย ลมแฮงแฮง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยครับผม นิยมบ้านทุ่ง ช่องง่ายๆครับผม ท่านใดก็มารับชมมาติดตาม ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆ รวยๆเด้อครับผม